สบายดีทุกคนสบายดีทุกท่านผู้ที่ตามและครับชมสบายดียามเช้าๆทุกคน วันนี้ ขึ้นป้าคือเก้าทุกคนไปหายนี่ไกลขึ้นป้ามานี่ นี่ไปปั๊มรถซอยเขาเจ้าก็ รถเขาเจ้าข้า เล็กห้าง เย้เป็นเลย เขาจะจับหูฟ้าผมไหม ตอนนั้นเนี่ยมีคนหลายวะ
เดี๋ยว
ผู้เดียว สร้างไปดานนี่ เออบ่ค่าได้รถ เล็ก ไปผู้เดียววะ เดี๋ยวอันนั้นเลยเขามาส่งนอกแต่หาย
บ่เขาไม่ได้ไปได้
เออขึ้นแล้วทุกคน ไปไปต่อผู้ รถเป็นแถวเลย
บ่ได้เขาตัดทางเขา
ยังต่อทุกคน โอ้ทรายในรถทุกคน คนหายแล้วทุกคน วันนี้ชี คือของโลกนี้ เราสิไปโหหมูน้ำสาบานทุกคนเอามานี้นะ
เจ้าถือเบาเขามีเอาไปก้อนสิเป่าห้าม
เขาท่าอยู่ รถเมื่อเกินเพิ่งว่าไป มีอยู่เกินแล้วนี่นะ
นี่แหละละ
เอาทุกคน เขาก็มาฮอดหายเรียบร้อย สีอ้อไปหาไล่หมูน้ำสาบานก็ทุกคน แต่ก่อนว่าสิ ขึ้นป่าทุกคนเลย มาฮอดกลางทางก็สาวาสเขา เอินเซอร์ไป ไล่หมู สิกลับคืน ไปไล่หมูอยู่ป่าทุกคนเลย อยู่พ้นละเขต ตัวทงโพสีทุกคนเลย เพราะว่ามัน เขากินมันเขาเจ้า เขาไปก่อนแล้ว ห้อยเขา หามออกมาพี่บ่ เขาจะไปลัดเบิ่งเขานี่ จักสิพบเขาบ่พบเลยทุกคนเลย จะเขาไปทางเลยเขาไปพ้นบ่ฮู้เขาไปทางเลยเลย เขาท้ากันอยู่นี่ คนมือส่งเขิงทุกคนเลย มือส่งเขิงเนี่ยน่าจะเข้าไปในทางนี้แหละนี่ห้อยเข้าไปลายนี่ นำห้อยเขานี่แหละทุกคน บ่ทันเขาทุกคนเลย ได้ยินเสียงเขาเสียงนี่ทุกคนเลย เสียงปีบเสียงนี่ มีแต่ส่วนมันทั้งหมดนี่ ฮะ หมูเอามากินมันเถอะเจ้านี่เลย โอ้มายังบ่ฮอดเขาทุกคนเลย ได้ยินแต่เสียงกับว่าว่าวิบยังบ่ทันรู้จักกำเลยจะเขาเลยยุ่งมงเลย ตามสวนมันกับเจ้านี่ สงสัยอยู่ดงตัวนี้นี่ ตัวนั้นน่าจะเป็นเทดอนครับทุกคนเลย เสียงมาห้องครบเดียวเองเองทั้งนั้น แต่ผ่านนะยังบ่เห็นเพื่อทุกคนนะ เห็นคนเมื่อกี้ยังสงสัยสงสัยเทดอน โอ้เขาเฮมาแล้ว เสียงเขาเฮมา อยากเขา อยากเขาบอกท่านพอหมูเนาะ เขาหากระนำออกมา โอ้ เขาย่าแล้วบนนั้นเลยเลย เดี๋ยวถ้าถามเขา เขาไปเดี๋ยวเลย ไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางเริ่มหมูนะ แต่ทอนก็จุบแล้วทุกคนเลย เออเชียงนี้ โอ้ยรักเชียงนี้นะ มันเกิดเลย เสียงที่โดน ไป มาเห็น พบ ชาวบ้านแล้วทุกคนเลย เฮาโดนโอนโอนนั่งนะ แต่ยังบ่พอนะถามเขาเมื่อกี้นี่นะ ได้โดนเขาจุบ คอยเป็นผ่านนะบ่เฮาโดน ลัด เสียงจากชาวบ้านนะเสียงจากเขาเลยไหมนะ นี่ได้โดนนะคืออยู่เลย ถ้าโดนเขาเฮาอีกละ มันห้ามนี่ทุกคนหมูนะถ้าโดนเฮาก่อน คอยรัดกุกห้วยนี่ เฮานี่หมูทุกคนเลย คอยรัดกุกห้วย ได้จะเป้าเวทเอา เห็นแล้วว่ามันห้าม <laughs> ตอนนั้นเราเชื่อขี้เคฟแต่ มันครบพระเจ้าแล้ว โอ้เขาโทรไปแล้วนะ พาเดี๋ยวนี้ย้ายไปหารัดแล้วทุกคน แต่ดอนเขาก็นำเขาก่อน นี่ เสียงเซลเมื่อกี้นี่เอาไป หาห้อยยะทุกคนนะ มันโบเลน หมูโบเลน หมูกับโบใหญ่ไปเลยนะ มันสองช่อนี่แหละ โอ้เขานำเขาไปจุบๆไปเลย แต่ดอนกระเป๋าโวตเนาะ จุบลายกระเจ็บหูคอทุกคน เสียงจุบจุบอยู่ จุบไปแล้ว สมอยไทยดอนกันทุกคนเลย นี่ทุกคนห้อยหมูนะ คอยนางเฝ้าห้อยมันทุกคนเลย หนังอยู่นี่เขาเอิ้นว่ากกห้อยนะกกห้อยมันเห่าผุนนะ ตอนไทโดนเขานำเข้าไป นี่ห้อยหมู หมูตะเดียวทุกคนเลยหมูเยอะไปแล้วดอก โอ้กระเป๋าโวดโวด ไทโดนเขานำเข้าไปเรื่อยๆทุกคนเลย โอ้ เสียงจุบๆอยู่ ยังบ่ทันพอเลยทุกคน ยังสมวยอยู่ ยังได้เสียงจูบกระเป๋าโวดอดงอันนี้นะอารมณ์ สวนมันเขาอ้อมมาแล้วทุกคนเลย นั่งไปนั่งมาก็จะนอนนะทุกคนเลย เหงานอนละ ยังบ่พอยังสมอยจะโดน เอาทุกคนย่าแรกได้โหบหมูกันทุกคนเลยบ่พอมันเลย ตอนนี้ไฟก็มาแล้ว ฮอดหายเลย เอาทุกคน ขำแล้วทุกคนเลย ฉี่ขึ้นดาดต่อเลย ขึ้นป้าต่อทุกคน เขาเบ้าไทยครับ ยามันยางก่อนเลย สีแกงโง่ก็ต่อทุกคนเลย ทำแล้ว หมดด่านแล้วทุกคนนี่ทำแล้ว มาด่านซับคำมันนี่บ้าไทยน้อยก็มานั่งพู หากินคือเก้าทุกคนเลย อ่ะกูขี้เดินก็ทุกคนเลย เสียเบ็ดคือเก้ามันนี่นะฝนตกแห้งมันนี่ นี่ หาบางมงนี่ก็มันสิมีบ่นี่ หาคุดขี้เดินกับพ่อแล้วบัด เดินทางต่อยังประทันฮอดทุกคน
ฮอดด่านเลย ด่านเลยปูจะไปนะ
งานนี้แหละ ลงนี่นะ
ด่านโลง
อืม
ด่านลี่
ฮอดบนพักแล้วทุกคน อาจจะพักแล้วนี่นะมื่อนี้นะ นี่ นี่เราไทยน้อยเพิ่นก็มานำ มานอนป่าบัดนี้มานอนด่านมันนี่ทุกคนนี่เป็นมาแม่นานอะไร สบายดีไหม
สบายดีวันนี้เราก็มานอนด่าน อีปู
เอา เราก็ชี้เอาไปหาการก่อนทุกคนไอ้บ้านนี้ บ่าวไทยน้อยกับยามันนอนทาอยู่รถทุกคนเลย เอาไปหาการหาเยื่องก็ ว่ามันสิพอพอนะ เอามาฮอด เอามาฮอดโห้ยนี่ทุกคนเลย เราก็เลยปีนแผนนะ นำโห้ยมันคุ้นนะเขาจะเชื่อเบ็ดบ้าง เพราะว่าจะไปหาการก็มันเดินแจ้ง สิเชื่อล่องล่องเชื่อเบิ้งเบ็ด มันน้ำมันคุ้นฝนตกมือเว้นทุกคนเลย เซเบ็ดแล้วเรียบร้อยทุกคน สีแล้วไปหาเสื้อฟ้านั้นทุกคนนะ เอาห้ามมาฟอดฟ้านี้แล้วทุกคน สีฟ้าเคิงวันนี้นะ ฟ้าเคิงเป็น นี่สีไปหาเราหาเสื้อเบ็ดก่อนทุกคน เสื้อเบ็ดแล้วเสื้อเบ็ดแล้วเรียบร้อยทุกคน สีเลาะขึ้นไปดอนเฮ้าป้าเคิงก่อนบัด เสื้อเบ็ดแล้วก็สีขึ้นก่อนบัดนี้ทุกคนเลย ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก็ขึ้นหากินข้าวแรงก็ เอายังไม่ทันกินข้าวแรงเลยนะ เพราะว่าเฮามามันมืดทุกคนนะมาก็เลย มันว่าสิจะไปการนะ แต่มาฮอดเห็ดห้วยนี่ผัดเห็นน้ำมันคุ้นคนนะ ก็เลยปีนแผนว่าสิเชื่อเบ็ดยามบางมื้อเช้าทุกคนเลย มื้อแรงนี้เฮาบ่ได้ยามนะเพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้เก้าโมงแล้วสิบโมงเลยเฮาเชื่อเบ็ด เฮาก็สิ ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำ นอนพักผ่อนทุกคนเลย หดบนพักแล้วบาดนี้บ่าวไทยน้อยข้าวแรงหรือปะ
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังทันกินอยู่
แล้วแต่ขี้โต
เออ
ยัง
นอนล่ะ รับล่ะ โอ้
ก็เลยส่งมันนี่
อืม
จุกปุกจุกปุกจุกปุก
มาฮอดกะสิหากินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนนะ กินข้าวแล้วจึงนอนบ่าวไทยน้อยนอนแล้ว กงกงก้นก็โดบอยู่ ข้าวก็ปิ้งเขียดทุกคนเลยเมื่อ บ่าวไทยน้อยปิ้งเขียดทานี่โอ้ตา ปิ้งเขียดก็ได้ ขางเขามันหอนก็ทุกคน
ส่งให้ปู่นี่หน่อยเดียว
อืมจงส่งโตน้องตาอะไร บ่าวไทยน้อยนี่
ปู่เขามาอีก
หืม
ปู่เขาจะอีก
วิ่งแล้วหน่อย อืมปิ้งเขียดก็สุกเรียบร้อยทุกคน ข้าวก็บัดน อืม เขาแรงสำดึกแล้ว เสื้อหัวแก้วนะ
อืม
มาทุกคนข้าวแรงด้วยกัน สิบแซนด้วยกันมาสำแรงสำดึก จำแจ้วกับ ปิ้งเขียดหน้าทุกคนเลย ในนี้แหละชีวิตมาป่ามีอย่างก็กินได้ทุกคนมา อืม อืม มันมาได้กินอาหารดีทุกคน มื้อ มันประมาณทุกคนเนาะ ไปไล่หมูกะ มาไล่มาพอ เอาพี่น้องโอเค ข้าวกินน้ำอีเรียบร้อยทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรพี่น้องขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับชมมันแต่ต้นจนจบ ไปก่อนคลิปนี้ทุกคน ลุ้นมื้ออื่นทุกคนเลยสีลงไปยาม เบ็ด กับเบ้าผู้ไทยน้อยมื้ออื่นเช้า ลุ้นมื้ออื่นเด้อมันสีมานมันบ่มานทุกคนเลย